ในบรรดากลุ่มรถที่น่าจะอยู่ในอันดับหนึ่งของทุกแบรนด์ เวลาซื้อไปแล้วถึงเวลาขายเนี่ยขาดทุนน้อยที่สุดนะครับสำหรับคนที่ชอบดำแล้วตัดน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลเนี่ยเป็นน้ำตาลสำหรับรถ หรูหลายๆรุ่นที่ใช้ น้ำตาลนี้ไม่แก่นะครับบอกเลยไม่แก่นะครับแล้วก็ดูใหม่ภายในรถแบรนด์หลักของค่ายญี่ปุ่นบ้านเราเนี่ยนะครับไม่มีซันรูฟให้นะ ไม่ว่าจะเป็น Pajero Fortuner นะครับและไม่แนะนำให้ไปติดตั้งเองนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของน้ำรั่วได้ค่อนข้างง่ายเราต้องบอกว่าอยู่ที่ความชอบแล้วกันอยู่ที่ว่าใครจะเป็น FC ใครเพราะว่าอันนี้ก็มีระบบกันชนระยะห่างของรถออปชั่นแต่ละค่ายค่อนข้างให้มาครบลูกค้าครับทุกท่านครับผู้ชมครับรถทุกคันที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับผมการันตีตรงนี้ว่า1เป็นรถที่สวยใหม่แท้และที่สำคัญรถทุกคันใช้เงินออกรถ100เดียวตี๋100เดียวขอเสนอเป็นทางเลือกว่าในสำหรับลูกค้าที่หาในกลุ่ม SUV เรามีให้เลือกหลากหลายนะครับ SUV ข้างหลังผมนี้เป็นรถที่สวยและพร้อมส่งมอบเพียงแค่ท่านจองและเซ็นสัญญาผมนำพาไปส่งถึงหน้าบ้าน รถมือสองต้องตี๋100เดียววันนี้อยู่กับผมและข้างหลังนะครับตัวแทนเหล่า SUV ที่เรามีและผลิตเสร็จแล้วและพร้อมส่งมอบลูกค้าที่สำคัญวันนี้เรามีรถ SUV นะครับที่อยู่ด้านหลังเนี่ยหลากหลายรุ่นนะครับให้เป็นทางเลือกมากกว่านั้นข้างหลังผมหมดทุกคันนะครับจะคันไหนก็ช่างนะครับลูกค้าออกรถ100เดียวนะครับแน่นอนเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เจ้า Fortuner นะครับ Fortuner ตัวนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากให้ดูว่าลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้นะครับนี่ฮะแม็กรายนิยมยอดฮิต T37 ก้านยกล้อดำตัวหนังสือแดงนะครับกับล้ออันนี้คือสิ่งที่เราตกแต่งให้เพิ่มนะครับลูกค้าสามารถที่จะใส่ยางนะครับเลือกแม็กเลือกยางเลือกโช้คและเลือกนะครับความต่ำของสปริงให้ลงได้นี่นะครับทั้งหมดนี้กับเจ้า Fortuner คันนี้ลูกค้าสามารถทำได้และมากกว่านั้นรถ SUV แบบนี้ทุกคันที่เรามีนะครับเจ้าหมีขาวหรือเอเวอเรสต์เพิ่งปล่อยไปที่ภูเก็ตนะครับยังเหลืออยู่อีกมากนะครับสำหรับลูกค้าที่หา SUV มากกว่านั้นความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้ครับลูกค้าครับทุกท่านครับผู้ชมครับรถทุกคันที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับผมการันตีตรงนี้ว่า1เป็นรถที่สวยใหม่แท้และที่สำคัญรถทุกคันใช้เงินออกรถ100เดียว คุณนะครับใช้เงินออกรถ100เดียวแล้วเงินที่เหลือที่คุณเตรียมไว้ทั้งหมดคุณสามารถที่จะนำไปผ่อนรถหรือนำไปทำมาหากินอย่างอื่นหรือนำไปต่อยอดนะครับเกี่ยวกับรายได้ของคุณได้เลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าปาเจโร่โฉมปัจจุบัน GT 2.4 คันนี้นะครับกับชุดแต่งรอบคันคันนี้เป็นรถที่มีชุดแต่งมานะครับแล้วก็ทำชุดแต่งกับคิ้วเนี่ยเข้ากันสวยงามรวมทั้งนะครับต้องบอกว่าตัดกับลายแม็กและที่สำคัญนะครับเขาเรียกว่ามีโปรเจคเตอร์นะครับตัวที่ประตูนะครับให้เกิดความสวยงามนะครับโปรเจคเตอร์ door ด้วยนะครับทั้งหมดนี้นี่คือชุดแต่งของเจ้าปาเจโร่คันนี้นะครับซึ่งเป็นโฉมปัจจุบันนะครับหรือบางคนจะเรียกเขาว่าหน้ารถถังหรืออะไรก็ช่างนี่คือเจ้าปาเจโร่คันนี้สวยงามและเป็นรถใหม่น้อยนะครับปี 2021 นะครับจดทะเบียนปี 22 หรือแม้กระทั่งเจ้า MU-X นะครับเนี่ยฮะ3คันเนี้ยเป็นรถที่ชนโฉมปัจจุบันเลย มีความแตกต่างกันนิดนึงอย่างเช่นคันนี้มีกล้องหน้าจะเห็นชัดนะครับมีกล้องหน้า MU-X เป็นตัวท็อปนะครับขับ 4 นะครับมีเซ็นเซอร์มีอะไรโอเคมีเซ็นเซอร์แต่ไม่มีกล้องให้ Legender มีกล้องให้นะครับฉะนั้นวันนี้ลูกค้าจะชอบแบบไหนฮะชอบ Legender Legender เนี่ยเป็นขาวมุกนะครับแต่ Pajero เนี่ยเป็นขาวเคยอนนะครับอันนี้เป็นดำนะครับดำดุดันนะครับฉะนั้นวันนี้ลูกค้าชอบแนวไหนแบบไหนวันนี้คุณเดินเข้ามาที่เราตี๋ร้อยเดียวเราบอกตรงนี้ว่ารถทุกคันในที่ตรงนี้เราเตรียมไว้ให้คุณได้หมดเลยและที่สำคัญคุณสามารถเลือกออปชันได้สามารถเลือกแม็กเลือกโช้คเลือกสปริงได้มากมายกว่านั้นนะครับทุกคันที่ผมยืนอยู่ทั้งหมดนี้ออกรถ100 บาทเรามาดูภายในกันนิดนึงว่าแต่ละคันเนี่ยบอกว่าดีแล้วดีจริงไหมใหม่จริงไหมครับกับรถชนโฉมปัจจุบันนี่ครับเจ้าของใช้ถนอมนะครับไมล์ 12,000 กิโลนะครับไมล์ 12,000 กิโลภายในสีดำและแน่นอนเป็นรถที่นั่งสบายขับสนุกแน่นอนด้วยความที่เป็นมิตซูนะครับก็มีความหลากหลายออปชั่นต่างๆนะครับทั้ง 3 รุ่นนี้ผมว่าไม่ได้หนีกันมากอยู่ที่ความชอบและรักในแบรนด์และนะครับอันนี้นะครับมีเลนเซนเซอร์ให้ในส่วนของปัดน้ำฝนออโต้นะครับรายละเอียดของภายในตรงนี้อาจจะดีไซน์อยู่ที่ความชอบแล้วกันเราต้องบอกว่าอยู่ที่ความชอบแล้วกันอยู่ที่ว่าใครจะเป็น FC ใครเพราะว่าอันนี้ก็มีระบบกันชนระยะห่างของรถออปชั่นแต่ละค่ายค่อนข้างให้มาครบนะครับวิธีการขึ้นลงอย่าลืมนะครับขึ้นลงรถ SUV พวกนี้ใครลองรถเราหรือดูคลิปใครถ้ารักรถต้องขึ้นลงแบบนี้นะครับฝากไว้นะครับนี่นะฮะไม่งั้นปีกเบาะตรงนี้มันจะล้านะครับแตกแล้วเสียหายนี่ฮะเขาทำมาเพื่อจับนะครับสำหรับกลุ่มรถที่เป็นตัวสูงนะครับอ่ะอันนี้เราอยู่กับเจ้าปาเจโร่นะครับแน่นอนตัวนี้ก็เป็นตัวเต็มออปชั่นเต็มนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับเป็นรถทั้งหมดนะครับทุกคันเนี่ยจะเป็นรถ7ที่นั่งคำว่า7ที่นั่งคือมีเบาะแถว3แถวแต่จริงๆแล้วปัจจุบันเราใช้แค่4อันนี้ส่วนใหญ่เราเก็บของก็สามารถพับเก็บได้นะครับรุ่นนี้ก็แต่ละรุ่นพับไม่ยากอยู่แล้วนะครับพับไม่ยากอยู่แล้วอ่ะพับเบาะมาให้เท่ากันนะครับฝาท้ายทุกตัวทุกคันที่พี่ดูจะได้เป็นไฟฟ้าหมดและที่สำคัญเราให้ดูภายในอันสวยงามก่อนอ่ะมาต่อกันจากบั้นท้ายคันนี้เลยเจ้า MU-X นะครับ มาดูกันว่าฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันไหม ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นโฟบินนะครับแล้วคันนี้เจ้าของใช้ถนอมมากจะสังเกตว่าภายในเนี่ยเขามีกัน ต้องบอกว่ากันเปื้อนกันรอยนะครับคือเป็นพรมเข้ารูปปกติเราจะเรียกกันว่าพรมเข้ารูปนะครับตั้งแต่ภายในเลยแล้วกันเนี่ยนะฮะ ภายในเนี่ยเป็นพรมเข้ารูปทั้งหมดนะครับถามผมเนี่ยคันนี้ผมว่าดำตัดน้ำตาลเนี่ยสวยนะครับสำหรับคนที่ชอบดำแล้วตัดน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลเนี่ยเป็นน้ำตาลสำหรับรถ หรูหลายๆรุ่นที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเบรนซ์หรือหลายๆค่ายจะเป็นน้ำตาลแบบนี้ที่เป็นภายในนะครับน้ำตาลนี้ไม่แก่นะครับบอกเลยไม่แก่นะครับแล้วก็ดูใหม่ภายใน MU-X รุ่นนี้ล่าสุดทำออกมาฟังก์ชันต้องบอกว่าโคตรเท่เยอะมากนะครับระบบแอร์อะไรดูทันสมัยนะครับดูทันสมัยล้ำยุคแน่นอน อันนี้บอกแล้วแล้วแต่ฝันใจแต่ละค่าย FC แต่ละค่ายแล้วนะครับออปชันเนี่ยมีให้มาแตกต่างกันเหนือกันบ้างนิดหน่อยปาเจโร่มีหยุดเซ็นเซอร์ระยะกันชนนู่นนี่นะบางค่ายก็ตัดออปชันนู้นแต่ได้นู่นได้นี่เพิ่มฉะนั้นตอนนี้อยู่ที่ความชอบ พี่จะชอบคันไหนไม่สำคัญ แต่ที่พี่มาที่นี่ตี๋100เดียว พี่ได้ทุกคันนะครับอ่ะนี่เจ้า MU-X นะครับขับ4นะครับสีดำหล่อๆเป็นรถที่ยอดนิยมแล้วก็อยู่กับคนไทย และเป็นรถที่ ขายนะครับขาดทุนน้อยที่สุด ในบรรดากลุ่มรถที่น่าจะอยู่ในอันดับหนึ่งของทุกแบรนด์ เวลาซื้อไปแล้วถึงเวลาขายเนี่ยขาดทุนน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าขายราคาตกน้อยที่สุด นั่นก็คือเจ้า Fortuner นะครับและคันนี้เราอยู่กับโฉมปัจจุบันเลยคือ Legender นะครับ Fortuner Legender แน่นอนถ้าเป็น Legender ภายในจะต้องเป็นนี่ฮะสีแดงตัดนี่แบบนี้นะครับเย็บด้วยด้ายแดงและที่สำคัญคันนี้พลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับกับไมล์20,000ไมล์20,000 กับรถคันนี้ไมล์20,000กิโลนะครับนี่ฮะปั๊มเป็น Fortuner รถทุกคันเนี่ยตอนนี้ถ้าเป็นรถหรูเขาจะเป็นพรมแบบนี้มาให้นะครับ ที่เราดูเมื่อกี้แต่ละคันเขาก็จะมีผ้ายางปูทับนะครับ ถ้าถามผมเป็นคนรักรถ ผมเป็นคนหนึ่งยอมใช้พรมเลยนะ ผมไม่เอาผ้ายางมาปูทับแล้ว แต่เราเน้นเราทำความสะอาดทุกวัน คือหนึ่งเราไม่ได้วิ่งทางฝุ่นทางโคลนนะครับแล้วเราไม่ได้เหยียบฝุ่นเงี้ยแต่ถ้าเราเหยียบเช้าทุกวันเราก็เอาไปสะบัดเอาไปสะบัดไปสะบัดไปปัดออกอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าบางทีใช้ผ้ายางเนี่ยลื่นบางทีเหยียบลื่นมันไม่มันเนี่ยครับอย่างนี้คือมันดูแบบมันได้ใช้รถแบบจริง ๆ อารมณ์ใช้รถแล้วอารมณ์แบบสุดๆฮะนี่เบาะไฟฟ้าปรับนิดนึงนะครับอันนี้ก็มี paddle shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะต้องบอกว่าฟังก์ชันออปชันแต่ละค่ายก็มาเต็ม โอเค แต่เพียงว่า Fortuner เนี่ย ตรงนี้เนี่ยใครที่เป็นไล่มาตั้งแต่ที่ใช้ Toyota 4 ประตูก็จะมีที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับหรือ Rocco ก็มีความรู้สึกว่ามันอาจจะใกล้เคียงกันนู่นนี่นั่น เพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มของเขานะครับ แต่แน่นอนมันก็เป็นฝันใจของหลาย ๆ คนกับเจ้า Fortuner Legender นะครับ แหมไฟนี่ฮะมาเต็มอันนี้นะครับทั้งหมด 3 รถแบรนด์หลักของค่ายญี่ปุ่นบ้านเราเนี่ยนะครับไม่มีซันรูฟให้นะ ไม่ว่าจะเป็น Pajero Fortuner นะครับแล้วก็ m i X ไม่มีหลังคาซันรูฟให้นะครับ และไม่แนะนำให้ไปติดตั้งเองนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของน้ำรั่วได้ค่อนข้างง่าย ในการไปฝาหลังคา ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครซีเรียสเท่าไหร่แล้วเรื่องหลังคาซันรูฟเอาจริงๆครับรถยุโรปที่ซื้อมากันเนี่ย ส่วนใหญ่แทบจะไม่ได้เปิด ผมเองมีรถยุโรป ปีหนึ่งผมยังไม่เคยเปิดเลยครับหลังคาซันรูฟนะครับซันคูไม่ว่าจะเป็นซันรูฟหนึ่งเขาเรียก หลังคาแก้วทั้งบานหรือซันรูฟน้อยมากฉะนั้นแบบนี้ครับมันเราขับแล้วเราง่ายอย่างหนึ่งคือไม่ร้อนนะครับเพราะว่าเป็นหลังคาที่ไม่ต้องเป็นผ่านกระจกนะครับที่สำคัญมากมายมากกว่านั้นนะครับแต่ละคันเนี่ยเป็นแบรนด์หลักของค่ายญี่ปุ่นแล้วก็เรื่องของการ service เนี่ยง่ายมากทุกคันเนี่ยที่ผมเลือกมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับทุกคันลูกค้าใช้ถนอมมากนะอย่างเช่นคันนี้ก็ติดฟิล์มไฟหน้ามากันเป็นรอยติดฟิล์มรถมาหมด ทุกคันลูกค้าเขาจะใช้ถนอมนะครับเนี่ยฮะเจ้า Legender ขอพาชมแล้วขออีกนิดนึงกับรถ 20,000 โลสวยๆนะครับรถ 20,000 โลสวยๆนะครับภายในแดงนะครับนี่ฮะด้วยบันท้ายเขาเนี่ยดำนะครับดุดันนะครับ สังเกตทุกค่ายเดี๋ยวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าหมดแล้ว ไม่มีใครน้อยหน้าใคร อันนี้ให้มาเท่ากันหมดต้องพูดอย่างนี้นะครับเปรียบในตัวรุ่นที่นะครับที่ใกล้เคียงกันเนี่ยสังเกตจะให้มาเท่ากันหมดแล้วนะครับและเวลายืนเปิดฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยทุกคนแก้ปัญหาหมดแล้วไม่มีใครต่ำอะผมสูงขนาดนี้ก็ยังพ้นนะปกติจะมีเรื่องของปัจจุบันเนี่ย ทุกค่ายเนี่ยยกขึ้นไปสูงหมดแล้วแล้วก็ทำเรื่องของเบาะมาให้พับง่ายเก็บของได้ง่าย นะครับแน่นอนเนี่ยฮะเป็นรถที่น่าใช้ในกลุ่ม SUV นะครับในกลุ่ม SUV เป็นรถที่น่าใช้ทุกค่ายเดี๋ยวผมเดินปิดฝาท้ายให้หมดจะเห็นว่าการลงของนะครับการทำงานหรือสิ่งต่างๆอำนวยความสะดวกทุกค่ายเนี่ยไม่มีใครขี้เหนียวแล้วอันนี้เป็นข้อดีนะครับเพราะว่าท้ายสุดก็เป็นของผู้บริโภคนะครับ ท้ายสุดก็เป็นของผู้บริโภคนะครับ เป็นของผู้บริโภคได้ option เยอะๆนะครับนี่ฮะ บรรดากลุ่ม SUV ที่เรามีนะครับมากมายวันนี้เรามาให้ดูแม้กระทั่งเจ้า Fortuner นะครับโฉมก่อนปัจจุบันนะครับอย่างเช่นคันนี้ในกลุ่มรถที่ผ่อนถูกลง นะครับ ราคาเนี้ยผ่อนถูกกว่าเขาเลยนะครับก็จะเป็นโฉมปี 2017 เงี้ยนะครับก็จะผ่อนถูกกว่าเขานะครับถูกกว่าที่จอดอยู่ทั้งหมดต่างๆก็แล้วแต่แต่วันนี้เรามี SUV หลากหลายแน่นอนความแตกต่างนอกจากเป็นรถที่หลากหลายรุ่นและไม่น้อยแล้วความแตกต่างที่มากกว่านั้นรถทุกคันเนี่ยใช้เงินออกรถ100 บาทและที่สำคัญ มันสามารถออกได้ทุกอาชีพเพียงแค่พี่ไม่ติดเครดิตพี่ไม่ต้องใช้เงินจำนวน 200,000 300,000 400,000 นะครับแต่ถ้าพี่อยากใช้มันก็จะทำให้พี่ผ่อนถูกลงวันนี้ผมอธิบายอย่างนี้การใช้เงินอาจจะทำให้พี่ผ่อนถูกลงมากๆแน่นอนมันต้องถูกกว่ารถใหม่อยู่แล้วเพราะราคามันถูกกว่ารถใหม่โดยปกติมันก็ถูกกว่ารถใหม่เยอะอยู่แล้วนะครับฉะนั้นวันนี้ในกลุ่มรถ SUV ทั้งหมดวันนี้ตี๋ร้อยเดียวขอเสนอเป็นทางเลือกว่าในสำหรับลูกค้าที่หาในกลุ่ม SUV เรามีให้เลือกหลากหลายนะครับ SUV ข้างหลังผมนี้เป็นรถที่สวยและพร้อมส่งมอบเพียงแค่ท่านจองและเซ็นสัญญาผมนำพาไปส่งถึงหน้าบ้านอยากได้คันไหนและที่สำคัญหลังจากจองและเซ็นสัญญาอยากจะได้ล้อแบบไหนลายแบบไหนยางแบบไหนนะครับหรือความเตี้ยความต่ำความสูงบอกเราได้เราจัดการให้หมดโดยทุกอย่างอยู่ภายใต้เงื่อนไขตี๋ออกรถร้อยเดียวที่สำคัญเราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังกับรถมือสองต้องตี๋ร้อยเดียวครับ